สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
รถไฟตกรางบ่อยๆ คำอธิบายจากทางการผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย คุณประภัสจงสงวนบอกว่าเพราะว่ารางก็ดีอุปกรณ์ก็ดีเก่าแก่มาก งบประมาณที่การรถไฟแห่งประเทศไทยขอไปนั้นก็มักจะไม่ได้ถูกตัดตลอดเวลา ฉะนั้นจึงต้องเป็นสภาพอย่างนี้แหละ คำถามก็คือว่าแต่ก่อนนี้ รถไฟตกรางน้อยกว่าปัจจุบัน ถ้าจะบอกว่าเก่าแก่ก็เก่าแก่มาหลายสิบปีแล้วล่ะครับ แต่ว่า ปัจจุบันการบริหารรถไฟไทยก็ยังเป็นปัญหาใหญ่ในแง่ของเป็นระบบราชการ ในแง่ของการที่ไม่มีการประเมินผลว่า อะไรคือสิ่งที่วัดว่า ผู้บริหาร พนักงาน จะอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ในฐานะรัฐวิสาหกิจมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ฉะนั้นจะต้องมีการปฏิวัติครั้งใหญ่ ว่าด้วยรถไฟไทย รัฐมนตรีคมนาคมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ก็ขึ้นรถไฟเองไปนั่งชั้น3ไปดูส้วมของรถไฟแล้วก็บอกว่าแย่ต้องทำอะไรหลายอย่าง ตอนนี้เรารอแผนอยู่ครับ รัฐมนตรีคมนาคมหลายท่านที่ผ่านมาก็พูดถึงเรื่องรถไฟ พยายามมาหลายครั้งหลายคราวแต่ก็อยู่ในกรอบเดิมครับคือยังจะต้องเป็น รัฐวิสาหกิจและบริหารแบบเดิม แต่ถ้าเราเปรียบเทียบรถไฟในประเทศอื่นๆใกล้บ้านเรือนเคียงเราเอาประเทศจีนก็ได้เป็นตัวอย่างไม่ต้องพูดถึงญี่ปุ่นซึ่ง เขาสามารถทำให้บริการ ที่น่าประทับใจอย่างยิ่งจีนนี่พัฒนาในช่วง10กว่าปีนี่เห็นชัดเจนครับใครนั่งรถไฟจีนก็จะรู้ว่าสมัยหนึ่งเนี่ยย่ำแย่ แต่ทุกวันนี้รถไฟจีนดีกว่ารถไฟไทยทั้งความสะอาดความเร็วความตรงต่อเวลาและบริการ ฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลจะทำเกี่ยวกับรถไฟนั้นจะต้องชัดเจนครับ และแน่นอนครับว่าจะต้องให้เอกชนเข้ามามีส่วนชัดเจนกว่านี้ที่ผ่านมาพูดถึงว่าจะยกระดับการบริหารรถไฟไทยแต่ว่าก็กลับไปกรอบเดิม จริงๆแล้วประเด็นเรื่องความเก่าของอุปกรณ์การไม่มีงบประมาณที่จะซื้ออุปกรณ์ใหม่หรือว่าดูแลรักษานั้นเป็นเพียงหนึ่งในหลายๆปัญหาเท่านั้นเองท้ายที่สุดที่อยู่ที่วันต่อวัน จะมีใครมาบริหารจะมีใครกล้าที่จะรื้อโครงสร้างของการบริหารและโครงสร้างความเป็นเจ้าของรัฐบาลอาจจะยังต้องทำเพราะว่าเป็นบริการสาธารณะแต่ จำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องเอาประสิทธิภาพของเอกชนเข้ามาทางใดทางหนึ่ง เพราะอ้างความเก่าแก่งบประมาณจำกัดก็จะอ้างกันไปได้ตลอดไปครับ เราหวังจะเห็นแผนของการปฏิรูปรถไฟไทยอย่างชัดเจน ที่เอาประสิทธิภาพเอกชนเข้ามาเป็นเครื่องวัด เพราะว่าผู้ใช้บริการนั้นคือประชาชน และเป็นบริการที่จะต้องมีทั้งบริการสาธารณะในแง่ที่รัฐบาลต้องให้บริการ ขณะเดียวกันต้องเป็น ธุรกิจที่อยู่ได้ด้วยตัวเองครับ นี่คือหัวใจสำคัญเรารอแผนนั่นอยู่ครับ
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม